การปกครองในระดับตำบลหมู่บ้าน มีความสำคัญยิ่งในการบริหารราชการแผ่นดิน โดยมีผู้ทำหน้าที่ปกครองคอยดูแลทุกสุขของประชาชน คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2435 เป็นวันจัดตั้งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยจัดการเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กระทรวงมหาดไทยจึงประกาศให้วันที่ 10 สิงหาคมของทุกปี คือวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ภารกิจที่มากมายและหลากหลายของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นภารกิจที่ไม่มีเวลาจำกัด เมื่อใดที่ลูกบ้านเกิดปัญหา ซึ่งไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กหรือใหญ่เพียงใด กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือ อีกทั้งยังเป็นตัวกลางนำเรื่องทุกข์ร้อนของชาวบ้าน แจ้งต่อหน่วยงานราชการ เพื่อขอความช่วยเหลือ พร้อมนำนโยบาย ข่าวสาร มาแจ้งต่อลูกบ้านให้รับรู้และเข้าใจ กำนันผู้ใหญ่บ้านคือสถาบันที่อยู่คู่สังคมไทยมาโดยตลอด เป็นตัวเชื่อมระหว่างส่วนราชการกับประชาชน ด้วยใจที่เสียสละ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน ส่งผลให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง